คลิปนี้นะครับผมอยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะและตอนนี้ประมาณ9โมง ใกล้จะ10โมงแล้วนะฮะ 9:40 กว่า เดี๋ยวเครื่องเราออกประมาณสักประมาณ10โมงนะครับแล้วเข้าเกตตอน9:50กำลังจะไปนราธิวาส ไปเที่ยวนราแล้วนะฮะ ไม่ได้ไปนราธิวาสมาเกือบ10 ปีแล้วเดี๋ยวพาไปเที่ยว นะครับถึงนราธิวาสแล้วนะฮะสนามบินนราธิวาสก็ประมาณสัก 11 โมงพอดีนะฮะราวๆนี้ จากภาพนะฮะ ไม่น่าเชื่อนะคนมาเที่ยวนราธิวาสกันเยอะกว่าที่คิดนะครับ แล้วก็พอเข้าอาคารมานะครับเขาเอารถเข็นมาวางไว้ให้อย่างเรียบร้อยเลยนะฮะ แล้วก็ร้านอาหารร้านแรกของเราวันนี้ครับ กินมื้อเที่ยงก่อนเลย อาหารมื้อกลางวันมื้อแรกครับที่นราธิวาส แล้วก็จุดแรกที่เรามาเที่ยวกันนะครับ อยู่ในตัวเมืองนราธิวาสนี่แหละฮะเรียกว่าพุทธอุทยานวัดเขากงนะครับ ก็อยู่ห่างจากตัวเมืองนราธิวาสสัก 9 กิโลเมตรได้นะครับ แล้วเราก็มาเที่ยวกันที่อุทยานแห่งชาตินะครับอ่าวมะนาวเขาตันหยง จังหวัดนราธิวาสนะครับ จุดนี้ก็อยู่ห่างตัวเมืองไม่ไกลมากนะครับ นิดเดียว นะฮะมาดูทะเลของ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้กันบ้างนะครับ ว่ามีความสวยงามแบบไหนยังไงนะฮะที่นี่นี่ น่าสนใจนะโขดหินค่อนข้างสวย ฝั่งหนึ่งเป็นโขดหินสวยๆนะอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นแบบทะเลแบบ ชายหาดนะฮะสวยๆ ตรงจุดนี้นะฮะที่จังหวัดนราธิวาสนะเป็นชุมชนชาวประมงนะฮะที่อยู่ใกล้ๆกับหาดนราทัศน์ ของจังหวัดนราธิวาสนะครับ เรามาแวะจุดนี้เพราะว่าหมู่บ้านชาวประมงเนี่ยเราจะเห็นเรือ ที่เป็นเรือท้องถิ่น นะฮะที่เรียกว่าเรือกอแลด้วยนะครับ ลวดลายของเรือกอแลค่อนข้างสวยมากนะฮะถ้าเนี่ยผมซูมให้ดูแล้วกันนะครับ เขาก็ยังใช้เป็นเรือประมงท้องถิ่นอยู่นะครับทุกวันนี้ ยังมีการต่อเรือกันอยู่ด้วย แล้วก็มาหาด นราทัศน์นะครับถ้ามาเที่ยวนราธิวาสเนี่ยโหจุดนี้พลาดไม่ได้เลยจริงๆหาดนราทัศน์อยู่ห่างจากตัวเมืองกิโลเดียวเองนะครับเดินมายังได้เลยนะ นี่ครับบรรยากาศของชายหาดนราทัศน์นะครับเป็นจุดท่องเที่ยวที่คนท้องถิ่นเขาก็มาเที่ยวกันเยอะนะครับตอนเย็นๆนี่เนี่ยฮะบรรยากาศ คนเยอะทีเดียว มีสะพานยื่นไปในทะเลตรงจุดนี้เลย มองกลับมาก็จะเห็นชายหาด โค้งยาวเลยนะฮะ มีทั้งคนมานั่งเล่นมีทั้งมาตกปลามาเล่นว่าวก็มีนะครับ แล้วก็มานั่งกินอาหารก็มีนะฮะเยอะเลย เดี๋ยวจะพาไปเดินสำรวจด้วยนะร้านอาหารนิดนึง นะครับ สังเกตว่าคนมาที่ชายหาดนราทัศน์กันเยอะเลยนะครับตอนเย็นเนี่ย แล้วก็มีร้านค้าร้านอาหารบริการอยู่นะครับ บริเวณริมชายหาด นะครับไปเดินสำรวจริมชายหาดนราทัศน์กันหน่อยนะจะเห็นว่ามีรถเข็นร้านอาหารอยู่ริมชายหาดเนี่ย ยาวตลอดแนวถนนเลยนะครับ ผมว่าเราไปนั่งกินชาร้อนๆกันดีกว่าริมชายหาด
สั่งชาร้อนมากินครับที่ริม ชายหาดนราทัศน์นะฮะ
แก้วที่เห็นนี่10 บาทเองนะครับกับการได้วิวแบบนี้นะฮะสุดยอดมากริมชายหาด แล้วก็มีกาน้ำร้อนมาเสิร์ฟให้ด้วยนะครับนั่งวิวชมวิวนี่ สวยเลยนั่งเพลินนะครับตรงนี้
ที่นี่ของถูกมากเลยนะครับ นี่ครับลูกชิ้นปลาแบบแบนๆ
ครับผม
ปลาอะไรนะครับ
กินปลา สลัม
ซาลาแม
ครับผม
ซาลาแมนะ
สลาแม
ปลาซาลาแมเอ้ยรสชาติแปลกดีครับกินไปแล้ว2 ลูก หาเป็นแบบย่างด้วยนะฮะ ปลาสลาแม มันคืออะไร ลืมถามไม้เท่าไหร่ครับพี่
จะขาย4 ไม้ 10 บาทจ้ะ
4 ไม้ 10 บาทถูกจังเลยอย่างเงี้ย4 ไม้ 10 บาทใช่ไหมครับ
อันนี้ก็4 ไม้ 10 บาท
อันนี้ก็4 ไม้ 10 บาท 4 ไม้ 10 บาท เราเจอจำปาดะ ทอด เฮ้ยจำปาดะมันเป็นแกนอย่างนี้นี่เอง
นี่น้องลองชิมดูดินี่
อ๋อ
มันเม็ดขนุนอะแต่มันเนื้อมันจะเละ เอาไหมชิมไหมชิมไหม
ขอชิมขอชิม
ขายเลยน้องขายเลยเท่าไหร่เดี๋ยวพี่จ่ายตังค์
นี่อันนี้มันนิ่มๆเละๆมันนิ่มๆเละๆจำปาดะ ครับเนื้อมันเละๆจริงด้วยครับมันจะต่างจากขนุนตรงนี้แหละขนุนเนื้อมันจะแข็งๆใช่ไหมนี่ครับอันนี้แบบทอดแล้วนะครับเป็นชิ้นไปละ ลองกินดูนะ อ้าวข้างในทอดแล้วมันก็มีเม็ดนี่ครับ
ใช่ใช่
อ๋อ
มันก็ทอดไปทั้งเม็ดนั่นแหละ
แต่ถ้าเป็นสดๆ
อ๋อ อ๋อแล้วเราก็พอทอดปุ๊บนี่มันนิ่มกินได้เลย
มีใครมาอีกอ่ะ
เข้าใจละ
แล้วก็พอตกเย็นนะฮะเราก็มากินอาหารกันที่ร้านอาหารที่ชื่อว่าสวนอาหารริมน้ำนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ในร้านอาหารนะครับ กับมื้ออาหาร ที่จังหวัดนราธิวาสนะครับ มื้อเย็นกินบนแพครับ ส่วนที่พักนะครับก็เป็นห้องพักของเราที่ในตัวเมืองนราธิวาสนะชื่อว่า The Imperial นะครับนราธิวาส นะครับ อันนี้ก็อยู่ตรงข้ามกับตลาดนราธิวาสเลยตลาดสดของอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสเลยนะครับ เดี๋ยวตอนเช้าอาจจะได้เดินไปเที่ยวนะนิดหนึ่ง
ตู้เย็นนะฮะในตู้เย็นมีอะไรบ้าง
ยังอยู่นราธิวาสอีก2วันนะครับเดี๋ยวพาไปเที่ยวกันอันนี้เป็นไดอารี่ของsadoodtaวันแรกในจังหวัดนราธิวาสนะครับ18
โอ้มีน้ำ
กันยายน 2515 นะครับ
แก้วน้ำ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับ19 กันยาไปเที่ยวกันต่อ